สวัสดีครับ ผมจปอ้วน SafeApp นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างระบบนะครับอนุมัติของ แอปพลิเคชันขออนุญาตลางานนะครับ โดยใช้เมนู Behavior แล้วก็ Automation นะครับของแพลตฟอร์ม AppSheet นะครับ ซึ่งในส่วนของคอนเซปต์นะครับวิธีการในการสร้างระบบอนุมัตินะครับ ก็ จะ มีคอนเซปต์ดังนี้นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่พนักงานนะครับส่งคำขอใบลางานนะครับ ผ่าน แอปพลิเคชันนะครับแอปพลิเคชันนะครับจะทำการส่ง อีเมลนะครับไปหาหัวหน้างานนะครับ เมื่อหัวหน้างานทำการอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัตินะครับแอปพลิเคชันก็จะทำการส่งอีเมลกลับมาหา พนักงานนะครับเพื่อเป็นการแจ้งให้รับทราบนะครับ ซึ่งในส่วนของแพลตฟอร์ม AppSheet เนี้ยนะครับ เราจะไปทำการสร้างนะครับ action แล้วก็สร้างบอทนะครับในการส่งอีเมลแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับเราเข้าไปที่ แอปพลิเคชันของเราเนาะนะครับ ในส่วนของ เอช อาร์ Smart ที่เราเคยสร้างกันไว้นะครับใน อี พี หกจุดศูนย์ นะครับ ซึ่งในส่วนของ แบบฟอร์มนะครับที่เราทำการสร้างเอาไว้ก็จะมี สอง แบบฟอร์ม ก็คือแบบฟอร์ม Employee Registration แล้วก็แบบฟอร์ม Leave Request นะครับ ซึ่งในส่วนของการสร้างระบบอนุมัติในในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาสร้างใน แบบฟอร์มของ Leave Request นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่มีพนักงานนะครับ กรอกแบบฟอร์มลงไปใน Leave Request ตัวนี้นะครับ ตัวแอปพลิเคชันจะทำการส่งอีเมลนะครับไปหาหัวหน้างานนะครับ พอหัวหน้างานเปิดขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการคลิกอนุมัติ นะครับ หรือว่าไม่อนุมัตินะครับ แอปพลิเคชันจะทำการ ส่งอีเมลกลับไปหาพนักงานที่ทำการส่งข้อมูลนะครับ ขออนุญาตลางานตัวนี้นะครับ ให้รับทราบ นะครับ ซึ่งในส่วนของ การสร้าง ระบบอนุมัติตัวนี้นะนะครับ เราจะใช้ตัวสถานะนะครับ ก็คือสถานะของแบบฟอร์ม Leave Request ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะเป็นตัวจัดการว่านะครับจะให้ดำเนินการยังไงนะครับเนาะโดยใช้ นะครับ ตัว Behavior แล้วก็ Automation ในการจัดการนะครับ แล้วก็สร้างระบบ Workflow หรือว่าระบบอนุมัติขึ้นมานะครับ ขั้นตอนแรกในการสร้างนะครับ ให้เราไปทำการสร้างตัว ปุ่มอนุมัติก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างปุ่มอนุมัตินะครับ เรามาดูก่อนเนาะว่าในส่วนของแอปพลิเคชันของเราเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ สาม สถานะ สถานะแรกก็คือพิจารณาอนุมัตินะครับ สถานะนี้นะครับไม่ต้องทำปุ่มในการจัดจัดการนะครับเนาะเราจะไปทำปุ่มเฉพาะในส่วนของปุ่มอนุมัติกับปุ่มไม่อนุมัตินะครับ วิธีการสร้างปุ่มนะครับหรือว่า action เนี่ยนะครับให้เราไปที่ Behavior นะครับ แล้วก็นะครับไปที่ action นะครับ จากนั้นกด new action นะครับ ตัว action แรกที่เราจะทำการสร้าง หรือว่าปุ่มแรกที่เราจะทำการสร้างก็คือ approve นะครับนะนะครับ แล้วก็ตรง for a record of this table เนี่ยให้เราไปเลือกนะครับ ให้เราไปเลือก leave request นะครับ แล้วก็ตรง do this ให้เราไปเลือกนะครับ set the value นะครับ set the value of some column in the in this row นะครับเนาะแล้วก็ตรง set this column นะครับให้เรานะครับเข้าไปทำการคลิกนะครับเปลี่ยนจาก number เป็นนะครับ status นะครับ แล้วก็ตรงปุ่มด้านหลังช่องด้านหลัง status ตัวนี้นะครับ ให้เรานะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ไปพิมพ์นะครับ พิมพ์เครื่องหมายฟันหนูเปิดนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์คำว่าอนุมัติการลานะครับ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมายฟันหนูปิดนะครับอ่านะครับ ตัวเงื่อนไขตัวนี้เนาะนะครับ มันก็คือเวลาที่มีการกดปุ่ม approve นะครับ มีการกดปุ่ม approval ตัวนี้นะครับ ให้สถานะนะครับ มันเปลี่ยนจากนะครับสถานะเริ่มต้นไปเป็นอนุมัติการลานะครับ สถานะเริ่มต้นก็คือเพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่กดปุ่ม approval ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยนสถานะจากพิจารณาอนุมัติให้เป็นอนุมัติการลานะครับเนาะส่วน appearance นะครับ ตัวนี้ให้เราเปลี่ยนจากรูปหัวลูกศรนะครับ เป็นรูปเครื่องหมายถูกนะครับอ่าเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยในการสร้างปุ่มแรกหรือว่า action แรกนะครับ ต่อไปเราจะต้องสร้างอีกหนึ่งปุ่มหรือว่าหนึ่ง action นั่นก็คือปุ่มนะครับ ไม่อนุมัติหรือว่าปุ่ม deny นะครับ ให้เราไปที่ new action นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ action name ตัวนี้ให้เปลี่ยนเป็นนะครับ deny นะครับอ่าให้เปลี่ยนเป็น deny for a record of this table นะครับ ให้เลือกเป็น leave request นะครับ แล้วก็ในส่วนของ do this ให้นะครับใช้อันนี้เลยนะครับ ก็คือ set the value of some column in this row ตัวนี้นะครับแล้วก็ set this column ให้เราเปลี่ยนจาก number เป็นสถานะนะครับ แล้วก็ตรงสถานะเนี่ยให้เปลี่ยนไปเป็นนะครับ ให้เปลี่ยนไปเป็น ไม่อนุมัติการลา แล้วก็กด save นะครับ ความหมายของปุ่มนี้ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่กดปุ่ม deny นะครับ ให้ นะครับเปลี่ยนสถานะจากนะครับ พิจารณาอนุมัติ เพื่อพิจารณาอนุมัติเป็นไม่อนุมัติการลานะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนรูปตัวสัญลักษณ์นะครับ ปุ่ม deny นะครับ เป็น นะครับ เครื่องหมายกากบาทแล้วกันนะครับ เป็นเครื่องหมายกากบาท นะครับ ที่บ่งบอกว่าปฏิเสธเนาะเป็น no นะครับ อ่าทีนี้ เราได้ในส่วนของตัว action สอง action แล้วนะครับ เราสร้างแค่สอง action นี้ก็พอนะครับ แล้วเรากด save จากนั้นนะครับในกระบวนการสร้าง workflow หรือว่าสร้างระบบอนุมัติเนี่ยนะครับ ให้เราไปสร้าง นะครับตัว notify นะครับ ตัว notify ก็คือตัวแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เราได้ตัว action ละสอง สองอันนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับ เราก็ไปทำการสร้างตัว workflow หรือว่าตัว notify นะครับ โดยเข้าไปที่นะครับ automation นะครับ ไปที่ bot นะครับ แล้วก็กด new bot นะครับ พิมพ์คำว่า leave นะครับ leave นะครับ มันก็จะขึ้นนะครับ ตัวเลือกให้เราก็คือให้ส่งอีเมล ให้ส่ง notify ให้ส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ให้เราเลือกเป็นส่งอีเมลนะครับ ซึ่งอีเมลตัวนี้ให้เราพิมพ์เพิ่มไปนิดนึงนะครับ ว่าเป็นส่งอีเมล request นะครับ เพื่อเราจะได้ไม่สับสน นะครับ อันนี้คือเราจะทำ request ก่อนนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ ให้เรากดตรง leave request record ตรงนี้นะครับ แล้ว นะครับด้านบนนะครับ event name ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนเป็น leave request นะครับ เนาะเป็น leave request นะครับ จากนั้นนะครับ table ให้เราเลือกเป็น leave request ถูกแล้วนะครับ condition นะครับ condition ให้เราคลิกเข้าไปนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปแล้วก็ไปที่คอลัมน์นะครับ ให้เราไปเลือกเอานะครับตัวสถานะนะครับ insert สถานะ นะครับ ความหมายของตัวนี้ก็คือถ้า สถานะนะครับ ของ เอ่อในส่วนของตัวสถานะเนี่ยเท่ากับ นะครับเพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ เพื่อพิจารณาอนุมัติ นะครับ ก็คือให้เราพิมพ์ใส่ฟันหนูนะครับ เพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ แล้วก็ฟันหนูปิด นะครับ ตัวอีเมลตัวนี้จะถูกส่งก็ต่อเมื่อสถานะนะครับ มันอยู่ที่สถานะเพื่อพิจารณาอนุมัติ โอเคเนาะนะครับ จากนั้นเราก็กด save นะครับ ตัว request ตัวนี้นะครับ ตรง data change ตัวนี้ให้เราเปลี่ยนจาก update only เป็นนะครับ add only นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีการกรอกข้อมูลผ่านตัวแบบฟอร์มนะครับ สถานะเริ่มต้นมันก็จะเป็นเพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ เราเป็นการมีการ add นะครับ ข้อมูลเข้าไปในแบบฟอร์มเท่านั้นนะครับเนาะให้มันส่งอีเมลไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็กด bypass นะครับ กดปุ่มเปิดที่ bypass ตรงนี้นะครับ จากนั้นให้เรามากดตรง send an email ตรงนี้นะครับเนาะ send an email นะครับ ตัว step นะครับ step name ตัวนี้ให้เรา send an email นะครับ ให้เราพิมพ์คำว่า request นะครับนะครับ request เข้าไปนะครับ จะได้มีความแตกต่างกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็มากดปุ่มปิดตรง use default content ตรงนี้นะครับ กดปิดนะครับ แล้วก็กด add email content นะครับ จากนั้นเราก็มันก็จะขึ้นหน้าจอตัวนี้มาให้นะครับ เราก็ไปทำการเซตค่านะครับ โดยนะครับ ในตอน request เนี่ยนะครับ เราต้องการที่จะให้มันส่งไปหาใครนะครับอ่าส่งไปหาใครอ่าตัวนี้เราลืมใส่ตัว task name ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ให้ใส่เป็น request นะครับเป็น leave request แล้วกันนะครับ leave request อ่านะครับ ตัว table name ก็ให้เลือก table leave request นะครับ ตัว to to ตัวนี้นะครับ เราต้องการส่งให้ใครนะครับ เวลาที่พนักงานกรอกข้อความขอลานะครับ ก็ต้องให้ส่งหาหัวหน้างาน เพราะฉะนั้นเราก็ไปนะครับ คลิกตรงตัวขวดวิทยาศาสตร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วไปที่คอลัมน์ ไป insert อีเมลของหัวหน้างานเข้ามานะครับ แล้วกด save นะครับนะก็คือเมลตัวนี้ mail request เนี่ยให้มันส่งไปหาหัวหน้างานนะครับเนาะแล้วก็ตรง email subject นะครับ email subject ตัวนี้ให้เรานะครับเปลี่ยนเป็นนะครับ leave request notification แล้ว notification นะครับ leave request notification นะครับ รหัสพนักงานนี้นะครับ ชื่อเอาใส่ชื่อมาด้วยนะครับ แล้วก็ไปดึงคอลัมน์ของชื่อสกุลพนักงานมานะครับ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเวลานะครับ now วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็เครื่องหมายมากกว่าปิด สอง อันนะครับอ่าทีนี้ตรงนี้ให้เราไปใส่ชื่อสกุลพนักงานมานะครับ ชื่อสกุลพนักงานก็คือคอลัมน์ L นะครับ ก็คือให้มันไปดึงเอา นะครับ ชื่อของพนักงานที่ทำการส่งหรือว่า request นะครับ แบบฟอร์มขอลางานตัวนี้นะครับ ดึงมาใส่ในตัวหัวข้อของนะครับอีเมลนะครับ แล้วก็ก๊อปนะครับ แล้วก็เอามาใส่ตรง pre-header ตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะได้เหมือนกันนะครับ จากนั้นในส่วนของ email body นะครับ email body ให้เรานะครับ ให้เราพิมพ์เนื้อหาอีเมลนะครับ พิมพ์เนื้อหาอีเมลเข้าไปใส่นะครับ ดังนี้นะครับ ก็คือให้ใส่เรียนหัวหน้างานนะครับ ก็คือไปดึงเอาคอลัมน์ชื่อของหัวหน้างานมา ด้วยพนักงานชื่อสกุลนี้นะครับ รหัสพนักงานนี้นะครับ ได้ขออนุญาตลานะครับ ลากิจลาป่วย หรือว่าลาพักร้อนในวันที่นะครับ ตั้งแต่วันที่ถึงวันที่นะครับ รวมเป็นจำนวนวันกี่วันนะครับ แล้วก็พิจารณานะครับ รายละเอียดและการลาตัวนี้ก็คือเป็นลิงก์ของนะครับ เป็นลิงก์ของเว็บลิงก์นะครับ เวลาที่มันส่งอีเมลไปมันจะเป็นนะครับ มีแถบขึ้นว่าให้คลิก here ตรงนี้เพื่อที่หัวหน้างานจะได้คลิกตรงนี้ แล้วก็ไปทำการอนุมัตินะครับ หรือว่าไม่อนุมัติให้กับพนักงาน แล้วก็ท้ายของจดหมายก็จะเป็นจึงแจ้งมาเพื่อทราบและพิจารณาอนุมัตินะครับ แล้วก็ดึงชื่อของพนักงานมาใส่ตรงนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยในส่วนของการเซตอีเมลนะครับ request นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะต้องไปสร้าง Automation เพิ่มนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่ง Automation นะครับ นั่นก็คืออีเมลตอบกลับนะครับ อันนี้คืออีเมล request ต่อไปเราจะต้องไปสร้างอีเมลตอบกลับ ก็ไปที่ Automation แล้วกด new bot นะครับ กด new bot ตัวนี้เราก็ใส่ leave เหมือนกันนะครับ แล้วก็ when leave request นะครับ ตัวนี้แล้วเราก็ไปใส่นะครับวงเล็บเพิ่มเติมเพื่อมันจะได้แตกต่างกันระหว่างด้านบนกับด้านล่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ approve approve แล้วก็ deny อ่า approve แล้วก็ deny นะครับ โอเคนะครับ จะได้รู้ว่าอันนี้คือตัวที่เราเซตนะครับ กรณีเป็นอีเมลนะครับ เมื่อมีการ approve หรือว่ามีการกดปฏิเสธนะครับ จากนั้นเราก็ไปกดตรง leave request record ตรงนี้นะครับ ตรง event name ตรงนี้ให้เราเปลี่ยนนะครับจาก leave request นะครับเป็นเป็น approve and deny นะครับ table ก็ไปเลือก leave request เหมือนเดิม ส่วน condition อ่า condition ก็คือเมื่อไหร่ที่สถานะมันเปลี่ยนเป็นอนุมัติหรือว่าไม่อนุมัตินะครับ ตัว condition ตัวนี้เราจะมีวิธีการใส่ยังไงก็คลิกเข้าไปครับนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าหรือนะครับ หรือก็ต้องมีเงื่อนไขแบบ or ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ไป or นะครับวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ไปที่คอลัมน์นะครับ status สถานะนะครับ อันแรกเลยสถานะเท่ากับ อนุมัติการลานะครับ สถานะเท่ากับอนุมัติการลา เดี๋ยวขยายให้ดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ อันนี้คือสถานะตัวแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ก๊อปเอาตัวนี้ อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ใส่คอมมานะครับ ด้านหลัง คอมมานะครับ แล้วก็ อันที่สองก็คือ status ไม่อนุมัติ ไม่อนุมัติการลานะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะ นะครับ เครื่องหมายเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เงื่อนไขตัวนี้ก็คือ นะครับอีเมลจะถูกส่งก็ต่อเมื่อ นะครับสถานะนะครับ สถานะเนี่ยมันเป็นอนุมัติการลาหรือ สถานะเป็นไม่อนุมัติการลานะครับเนาะก็คือให้ ส่งอีเมลตัวนี้ออกไปหาพนักงาน นะครับ ก็กด save นะครับ ต่อไปนะครับ ตัว data change ตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก update only เป็นนะครับ add and update แล้วกันนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วตรง bypass ตรงนี้ก็กดปิดไปนะครับ จากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็ไปกดตรง send an email ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ไปกดปิดตรง use default content นะครับ แล้วก็กด add email content นะครับ ตัว task name task name ตัวนี้ให้เรานะครับใส่ approve นะครับ and deny approve and deny นะครับ เนาะ แล้วก็ table นะครับ table name ตัวนี้ก็ให้เป็น leave request ถูกแล้วนะครับ to อ่าตัวนี้ นะครับ จะให้มันส่งเมลไปหาใคร ถ้า มันมีการ approve หรือว่ามันมีการ deny นะครับ ก็ให้ไปกดตรง ถ้วยวิทยาศาสตร์ตรงนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปตรงช่องว่างนะครับ แล้วก็เลื่อนคลิกไปตรงคอลัมน์ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ ให้มันส่งไปหาอีเมลพนักงานนะครับ กด insert เข้าไปแล้วก็กด save นะครับ ก็คือเมลตัวนี้นะครับสำหรับส่งหาพนักงานกรณีที่มีการ approve แล้ว หรือว่ามีการปฏิเสธนะครับเนาะ ตรงอีเมล subject นะครับ ตรงนี้ นะครับให้เราเปลี่ยนนะครับเป็น leave request alert นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ของพนักงานชื่อพนักงานไปนะครับ แล้วก็ใส่ วันเดือนปีเวลา วันเดือนปีเวลานะครับ ตัวชื่อพนักงานก็ไปก๊อปเอาชื่อพนักงานชื่อสกุล ก็คือให้มันไปดึงเอาคอลัมน์ชื่อสกุลพนักงานมาใส่ตรงหัวข้ออีเมลตรงนี้นะครับ เนาะแล้วก็ now ตรงนี้ก็ให้มันขึ้นวันเดือนปีเวลานะครับ แล้วก็ก๊อปทำเหมือนกันนะครับ แล้วก็เอาไปใส่ตรง pre-header ตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไป email body นะครับ email body เราก็ไปเซต นะครับ พิมพ์ข้อความที่เราต้องการที่จะ ให้นะครับ มันมีการ แจ้งไปในตัวอีเมลนะครับ ให้เราพิมพ์ไปว่านะครับ เรียนนะครับ ก็คืออันนี้ชื่อสกุลของพนักงานนะครับ ตามที่คุณได้ขออนุญาตลางานเมื่อวันที่ตึ๊ดๆๆนะครับก็ไปดึงเอาวันเวลาที่เขามีการคีย์นะครับ ลงไปในแอปพลิเคชันนะครับ หัวหน้างานได้พิจารณาแล้วเห็นว่าก็เอาไปดึงเอาสถานะนะครับ คอลัมน์สถานะมานะครับ จึงแจ้งมาเพื่อทราบแล้วก็ลงชื่อหัวหน้างานนะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของ ซี ซี นะครับ พวก ซี ซี พวกการส่งเมลต่างๆ ตัวนี้ถ้าเรานะครับใช้เวอร์ชันฟรีนะครับ ก็คือไม่ได้เสียตังค์นะครับ เราไม่ได้ deploy แอปพลิเคชันของเรานะครับ อีเมลตัวนี้มันก็จะถูกส่งไปหาเฉพาะเราที่เป็นคนเขียนแอปเท่านั้น มันจะไม่สามารถส่งไปหาพนักงานหรือว่าหัวหน้างานจริงๆได้นะครับเนาะเว้นแต่ว่าเราจะทำการ deploy deploy แอปนะครับเนาะซึ่งในส่วนของการ deploy ก็คือการเสียตังค์นะครับเนาะเราส่วน ซี ซี เราจะใส่ บี ซี ซี เราจะใส่ก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเรา deploy เราก็ใส่ได้เต็มที่ไม่จำกัดเลยนะครับ ต่อไปเราก็กด save หลังจากที่เรากด save แล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการทดสอบว่าแอปพลิเคชันของเรานะครับ ใช้งานได้ตามที่เรานะครับ มีการเซตค่านะครับไปหรือเปล่านะครับเนาะมีการเซตค่า set process set task ต่างๆนะครับ ไปเนี่ยนะครับ มันจะสามารถใช้งานได้ปกติไหมนะครับ เราลองไปคีย์ข้อมูลลงใน leave request นะครับ ประเภทการลานะครับ ให้เป็นลาพักร้อนนะครับ วันตั้งแต่วันที่นะครับ เจ็ด ถึงวันที่ แปด นะครับเนาะแล้วก็ข้อมูลพนักงานนะครับ ก็เป็นนายรหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นาย SafeApp นามสกุล SafeApp นะครับ แผนกฝ่ายเป็น Safety นะครับสถานะเริ่มต้นก็คือมันจะขึ้นเพื่อพิจารณาอนุมัติให้อัตโนมัติ เราก็กด Save พอกด Save ตัวแอปพลิเคชันมันก็จะทำการ sync ข้อมูลนะครับ เราไปดูตัวฐานข้อมูลของเรานะครับ ว่ามีการคีย์ข้อมูลเข้ามาไหมนะครับ ตัวนี้คือ leave request อ่าเข้ามาแล้วนะครับ นี่คือตัวบรรทัด leave request ที่เราคีย์ข้อมูลไปเมื่อสักครู่นะครับเราคีย์ข้อมูลตอนนะครับเวลา สิบห้าห้าสิบสี่ นะครับเมื่อกี้นะครับ แล้วเราต่อไปนะครับ ในฐานข้อมูลโอเคมันเข้ามาปกติอยู่แล้วนะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันส่งอีเมลไปหานะครับ ไปหาหัวหน้างานไหมนะครับ เราก็ไปทำการเข้าไปที่อีเมลของเรานะครับ แล้วเราก็ไปที่ Gmail ของเรา อ่าเราจะเห็นว่านะครับมันมีอีเมลตอบกลับมานะครับว่าเป็น leave request notification นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นาย SafeApp นามสกุล SafeApp วันเดือนปีเวลานะครับเนาะมีการส่ง leave request มานะครับเรียนนาย A นะครับนาย A คือหัวหน้างานของเขานะนะครับด้วยนาย SafeApp นามสกุล SafeApp รหัสพนักงาน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ขออนุญาตลาพักร้อนในวันที่ เจ็ด ถึงวันที่ แปด รวมเป็น หนึ่ง วันนะครับขอให้พิจารณานะครับ หัวหน้างานพอได้รับอีเมลตัวนี้ หัวหน้างานก็คลิกไปตรง click here ตรงนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปนะครับ มันเป็น web link นะครับ หัวหน้างานก็จะไปเจอหน้าจอนะครับ ข้อมูลแบบนี้ว่ามีการลาพักร้อนวันที่ เจ็ด วันที่ แปด ของนาย SafeApp นะครับ ตอนนี้สถานะของมันก็คือเพื่อพิจารณาอนุมัตินะครับ ดูดีๆนะนะครับ นี่คือปุ่ม Action ที่เราทำการสร้างนะครับไปเมื่อตะกี้นะครับ ปุ่ม Action ก็คือมี Approve กับ Deny นะครับเนาะถ้าหัวหน้างานนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วกดคำว่าโอเค อนุญาตให้คุณลานะครับ กดคลิก Approve ปั๊บ เราจะเห็นว่าสถานะตัวนี้นะมันถูกเปลี่ยนจากเพื่อพิจารณาอนุมัติเป็นอนุมัติการลานะครับเนาะพออนุมัติการลาเสร็จเรียบร้อยปั๊บนะครับก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปดูนะครับในอีเมลของเรานะครับว่าเมื่อหัวหน้างานอนุมัตินะครับ มันจะมีอีเมลตอบกลับไปหาพนักงานไหมนะครับอ่าเราจะเห็นว่ามีอีเมลนะครับตอบกลับมาก็คือ leave request alert นะครับ เราก็คลิกไปนะครับเรียนนาย SafeApp นะครับเรียนนาย SafeApp เมื่อกี้นะครับ ตามที่คุณได้ขออนุญาตลางานเมื่อวันที่หกนะเวลานี้นะครับ หัวหน้างานได้พิจารณาแล้วเห็นว่านะครับอนุมัติการลานะครับลงชื่อนาย A นะครับ อาร์ เอ ก็คือหัวหน้างานของเขาโอเคอ่าตัวนี้กรณีอนุมัตินะครับ มาแล้วไม่มีปัญหานะครับ ต่อไปถ้าเป็นนะครับกรณีที่หัวหน้างานบอกว่าเฮ้ย deny นะครับไม่อนุมัตินะครับเราเปลี่ยนก็กดเปลี่ยนปึ้งไม่สามารถเอ่อไม่อนุมัติการลานะครับพอกดเปลี่ยนสถานะตรงนี้ไม่อนุมัติการลาปั๊บนะครับเราลองไปดูว่ามีอีเมลนะครับตอบกลับไปอีกรอบไหมนะครับ ตัวนี้ก็คือ leave request นะครับ alert มาอีกแล้วนะครับเรียนนาย SafeApp นามสกุล SafeApp ตามที่คุณได้ขออนุญาตลางานเมื่อวันที่ หก เวลานี้หัวหน้างานพิจารณาเห็นว่าไม่อนุมัติการลาลงชื่อนาย A นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือตัวการทำ notify นะครับ ระบบการแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ทำปุ่ม action นะครับ หรือว่าทำ workflow การอนุมัติ การลางานนะครับของแอปพลิเคชัน นะครับ เนาะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับในงานไม่ว่าจะเป็น Safety เอช อาร์ หรือว่าทางช่างนะครับ มันสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ต่อได้ก็คือการ Request แล้วก็การ ทำในระบบ Approve ต่างๆนะครับ ถ้ามี สอง ต่อก็ทำ Flow ให้มันไป สอง ต่อนะครับ สาม ต่อ สี่ ต่อ ห้า ต่อก็แล้วแต่เรานะครับ เราสามารถที่จะมา Apply จากตัว รูปแบบการสร้างนะครับ ระบบ Leave Request ตัวนี้ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะสอนวิธีการสร้างเมนูนะครับ การสร้างเมนูแล้วก็มีการปรับแต่งนะครับ ตัวแอปพลิเคชันให้สวยงามนะครับ ขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้ในส่วนของ SafeApp ก็ นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ นะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็มาดูนะครับคลิป นะครับของ SafeApp ในการสอนวิธีการใช้ นะครับแพลตฟอร์ม AppSheet ในการสร้างแอปพลิเคชันเอาไปใช้งานนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ